เพื่อนๆครับ นี่คือบอร์ดตู้เย็นนั้นเพื่อน ยี่ห้ออะไรเนาะนี่ นี่ไง ยี่ห้อนะครับ ลูกค้าท่านนี้บอกว่า มดเข้านะครับ แล้วทีนี้ได้ทำการ ซ่อมแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีไฟออกเลย ออก ศูนย์จุดแปด โวลต์อะไรพวกนั้นน่ะนะครับ ไฟออกน้อยจังเลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้บอกว่าได้ทำการเปลี่ยน ออปโต้นะครับ ออปโต้ แล้วก็ได้ทำการมาดูที่ไดโอดเนี่ยครับนะนี่ ไดโอดก็ไม่เสีย แล้วก็ได้ได้ทำไดโอดสัญญาณตัวนี้ด้วยนะครับ ฟิวมันก็ไม่ขาดว่างั้นนะครับเพื่อนๆ แต่ผมดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ <laughs> มันจะมีมดเข้าแบบ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือมดเข้าเยอะนะครับ ได้ทำความสะอาดมดออกแล้วนะครับ ถึงได้เป็นแบบนี้ว่างั้นนะครับ ตัวนี้มีฟิวหนึ่งฟิวนะครับ นี่ก็ฟิวนะ เอามาดูกันหน่อยนะครับ ว่าตัวไหนมันจะเสียบ้างนะครับ ในกรณีมดเข้าแบบนี้ นะครับ และที่สำคัญผมไม่มี ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซ่อมเป็นงานหลักประจำนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยไม่ได้เตรียมอะไหล่ ไอ ซี ตัวนี้ไว้นะครับ ผมไม่มีนะครับ หาก ไอ ซี เสีย ผมจะต้องหาสั่งซื้อมานั้นเพื่อนนะ โอ้ผมถ่ายภาพไม่ได้ด้วย อ่า นี่นะครับนะ นะครับ ส่องด้วยแว่นวิเศษก็เห็นแหละนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้มันถ่ายภาพไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมดำเนินการเช็คคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าตัวไหนมันเสียบ้างนะเพื่อนนะ มาดูนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วผมไม่มี ไอ ซี นะเพื่อนนะ หา ไอ ซี เสียไม่มีเลยนะครับ ดูเข็มมิเตอร์ก่อน มิเตอร์ศูนย์นะครับ มิเตอร์ศูนย์นะ ฟิวเป็นไงบ้าง อ่า ดีนะครับ ฟิวตัวนี้ดีนะครับ เท่าที่เห็นนี้นะ สีลายๆนี่ครับนะ อ่า ทีนี้ฟิวตัวนี้นะครับ ฟิวตัวสีน้ำตาล ฟิวขาดนะครับ ฟิวขาด เห็นไหม ฟิวขาดนะครับ ฟิวขาดนะครับ ฟิว นี่ฟิวขาดไปแล้วนะครับ เอาทีนี้มาดูไดโอดนะครับ มาดูไดโอด ไดโอด มีตะกั่วมาแบบนี้ด้วยนะเนี่ย โอ้ โอ้ยขาขามันแบบ อ่ะขามันขาดนะครับเพื่อนเอาวัดดูไดโอดหน่อยนะครับไดโอด bridge นะครับ เอ ซี จะเข้าฝั่งนี้นะครับ แคโทดอยู่นี่แอนโนดอยู่นี่นะครับ เอ ซี มาแคโทด นี่ นะครับสลับสายหน่อย โอ้น่าจะได้อยู่นะเนี่ยนะครับนะ เอ ซี มาแคโทด อ้าว เอ ซี มาแอนโนด โอ้มันช็อตแล้วเพื่อนๆดูสิครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ สลับสายมิเตอร์นะครับ เอ ซี มาแอนโนด โอ้มันช็อตแล้วนะครับไดโอดตัวนี้มันมันมันเสียแล้วนะครับไดโอด bridge นะครับนะ bridge ไดโอด มีไดโอดภายในสองตัวนั่นที่เสียนะครับนี่ก็คือนี่ครับ เอ ซี มาแอนโนดนะครับเสียแล้วนะครับนี่แบบนี้ โอ้ไดโอดเสียด้วยนะครับ ฟิวขาดไดโอดเสียนะครับ นะครับไดโอดเสียแล้วด้วยนะครับหน้านี่ ทีนี้เรามามาวัดตรงตรงนี้นะครับนะตรง C จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะถ้าขึ้นสองข้างแล้วโอ้โห ไอ ซี พังนะครับ ไม่ขึ้นนะครับสลับสาย ขึ้นข้างอยู่นะครับ โอ้นะครับ ก็ ไอ ซี มีโอกาสดีนะครับ หากแต่จะต้องดำเนินการในส่วนนี้ก่อนนะครับ ต่อดีๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าลายวงจรมัน มันไม่เชื่อมต่อนะครับ นี่ครับ ออปโต้นี่ครับนี่เห็นไหมครับ โอ้จะต้องต่อใหม่นะครับต่อลายวงจรให้ต่อกันจริงๆนะครับนะ ให้ต่อทางไฟฟ้ากับลายวงจรจริงๆก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับนะ ต่อดีๆก่อนครับ แล้วก็ต้องตรวจเช็คดูหม้อแปลงด้วยนะเห็นเป็น เหมือนจะเป็นสนิมที่ขานี้นะครับแวบๆอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวดำเนินการถอดไดโอดออกนะครับ ใส่ออปโต้เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับนะในกรณีมดเข้าเนี่ยนะครับนะ แล้วลายวงจรก็เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดออกไปแล้วใส่ออปโต้เข้าไปเช็คดูออปโต้ด้วยนะครับ ครับในกรณีตรงออปโต้นั้นเพื่อนนะ หากจะบัดกรีเนี่ยก็ต้องบัดกรีดีๆเลยนั้นเพื่อน บัดกรีไม่ดีไม่ได้นะครับ ออปโต้ตัวนี้เขาทำหน้าที่อยู่ในวงจร Error Amp นั้นเพื่อนนะ หากเกิดความผิดพลาด ไอ ซี พังเลยนั้นเพื่อนนะ จากไม่พังก็จะเป็นพังนะครับ เพราะว่า Error Amp ไม่ทำงานควบคุมแรงดันไฟไม่อยู่มันจะมีแรงดันเกินออกมานะครับเพื่อนๆในส่วนของออปโต้ บัดกรีดีๆนะครับ ดีๆดีๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดำเนินการต่อไปนะครับ เพื่อนครับ ยกไดโอดขึ้นแบบนี้ ต่อลายวงจร ตรงออปโต้ดีๆหน่อยนะครับเอาไฟสามร้อยมาป้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวงจรทำงานได้ไหมหากทำงานได้แล้วเยี่ยมเลยหากทำงานไม่ได้ก็ ไอ ซี พังนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับไดโอดยังไม่ใส่ฟิวยังไม่ใส่ยืมไฟสามร้อยมาก่อนขอยืมหน่อยได้ไหม นี่เลย ยืมมาจากบอร์ดจ่ายไฟเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม <laughs> ยืมไฟสามร้อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขามีไดโอดแล้วก็มี C filter อ่าจุดนี้เราจะได้ไฟสามร้อยที่ C นะครับนะ ทีนี้ก็เอามาต่อเข้าตรงนี้นั่นเพื่อนนะ เอ้ยมันจะได้การไหมล่ะเนี่ยฮะเอาลองเสียบปลั๊กดูนะครับมันจะเป็นอะไรไหมมันจะควันไหมนะครับนะเสียบปลั๊กครับ อุ้ย มีเสียงรีเลย์ด้วยเพื่อนแสดงว่าได้สิทีนี้โอ้ต้องได้แน่นอนนะเพื่อนนะ เอ่อไฟตรงนี้มันจะประมาณสิบสองโวลต์นะ โอ้ใช่ไหมนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงรีเลย์เพื่อนฟังเสียงรีเลย์ครับแสดงว่าไฟมาแล้วเสียบครับ เออนะครับมีเสียงรีเลย์โอ้ยมีควันด้วยนะครับมีควันด้วยเนี่ย เห็นว่าเนี่ย มีควันออกไดโอดด้วยนะครับ <laughs> ไดโอดห้อนขึ้นห้อนขึ้น <laughs> โอ้เนี่ยครับ โอ้แย่มากเลยเนี่ยไดโอดเนี่ยโอ้มันมีควันขึ้นนะครับอ่ะ อ่ะเพื่อนฟังเสียงรีเลย์นะเพื่อนนะฟัง นะครับถอดปลั๊ก นะครับมีเสียงรีเลย์ครับ เสียบปลั๊ก อ่านะครับแสดงว่าไฟมาแล้ว ไอ ซี ไม่เสียเป็นไปได้นะครับทีนี้เราลองวัดไฟนะครับว่าได้เท่าไหร่ตามปกติแล้วต้องวัดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยววัดไฟก่อนนะครับเพื่อนๆต่อนะครับเพื่อนๆเอามิเตอร์มาวัดไฟนะเพื่อนนะมันจะเป็นยังไงนะครับนะได้สิบสองโวลต์ไหมนะครับ เสียบปลั๊กครับโอ้นี่ไงสิบสองจริงๆด้วยนะครับ โอ้เยี่ยมเลยนะครับถอดปลั๊กครับ อ่ารีเลย์ก็ เด้งกลับคืนนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะครับสิ่งที่จะต้องได้ทำต่อไปนั้นเพื่อนก็คงจะต้องดำเนินการหาไดโอดมาใส่นะครับหาฟิวส์มาใส่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมยืมไฟสามร้อยมาจากตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆยืมไฟสามร้อยมาใส่นะพูดถึงเนาะแล้วก็หาไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันทรานซิสเตอร์นะครับ ไดโอดตัวนี้คร่อมอยู่ที่รีเลย์นะครับ แคโทดอยู่บวกนะครับแอนโนดอยู่ อีกฝั่งคอยของของรีเลย์ที่จะเข้าทรานซิสเตอร์นะครับใส่ไว้เพื่อป้องกัน เวลารีเลย์เขาเด้งกลับนะครับเขาจะมีกระแส กระแส กระแสที่ไม่ถูกทิศทางมานะทำให้ ทรานซิสเตอร์ที่ทำหน้าที่ขับรีเลย์พังนะครับก็จำเป็นต้องมีไดโอดตัวนี้นะครับแต่น่าจะเป็นไดโอดที่เป็นไดโอดผิดนะครับเอามาใส่แล้วมันควันขึ้นมานะครับเพื่อนครับก็ใส่ไดโอดตัวนี้ใหม่นะครับแล้วก็ดำเนินการ หาบิดไดโอดมาใส่นะครับแล้วรวมไปถึงการที่จะต้องเปลี่ยนฟิวส์นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ดำเนินไปนะครับก็น่าจะมีอยู่แค่นั้นนะนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไฟออกได้แล้วนะครับดำเนินไปนะครับนะ ตรงไดโอดนั้นเพื่อนนะ มันมีรอยดำๆนี้คือรอยอะไร นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ขูดออกให้สิ้นเลยนะครับรอยดำๆนะครับ ระหว่างขาที่เป็น เอ ซี นะครับ มันจะเป็นเหมือนตัว S นะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่ S นะครับเป็น เอ ซี นะฮะนั่นก็คือคลื่นรูปสายนะ คลื่นรูปสายนะครับ แล้วก็ตรงบวกลบนั่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวต้านทานนะครับ อาร์ สอง นั้นด้วยนะครับที่เป็นปัญหาแบบนั้นอยู่นะครับ เก้าร้อยสิบ เค นั่นนะครับหน้าตรง อาร์ สอง นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ตรง ไดโอดบิตหนึ่งนั่นนะครับนะขูดขาดำๆแบบนั้นออกให้สิ้นเลยนะครับไดโอดที่ผมจะเอาใส่เข้าไปมันเป็นไดโอดคนละแบบกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็จะ ใส่ได้นะครับ ให้ความสำคัญตรงนี้ให้มากด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะดำเนินการนะครับเดี๋ยวดูไฟออกก่อนครับ นะครับมีไฟออกสิบสองโวลต์นะครับพร้อมกันนั้นก็มีเสียงรีเลย์ลั่นนะครับ นะครับถอดแล้วนะนี่เสียบครับ นี่ถอดครับ นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับกับบอร์ดนี้นะในกรณีที่มีมดเข้านะครับฟิวขาดก่อนครับฟิวขาด ฟิว ฟิวหนึ่งจุดสองแอมป์นะครับตัวนี้นะหนึ่งจุดสองห้านี่นะครับนะนี่นะครับนะฟิวนะครับนี่ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะ แล้วก็มีไดโอดนะครับไดโอดผมรูปร่างรูปทรงคนละแบบนะครับ ตัวนี้นะ แล้วต่อมาก็คือ ลายวงจรก็ได้ดำเนินการเสร็จแล้วในส่วน ไดโอดตัวนี้ที่มันควันนะครับเบอร์เบอร์ที่ใส่อยู่ หนึ่ง เอ็น สี่ หนึ่ง สี่ แปด นะครับตัวนี้แต่ที่ควัน ที่เพื่อนเห็นครั้งแรกนั้นนะนะมันเป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับตัวนี้ซึ่งคุณลูกค้าเอามาใส่นะครับมันมันไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอดห้าโวลต์นะครับมันผิดนะครับที่จริงแล้วต้องเป็น หนึ่ง เอ็น สี่ หนึ่ง สี่ แปด นะครับอยู่ตรงนี้ อาร์ เก้าร้อยสิบ เค ตัวนี้ไม่ขาดนะครับพอดีผมไม่มี R ตัวนี้ทำหน้าที่คายประจุจาก C ตัวนี้นะครับ หลังจากถอดปลั๊กแล้วปุ๊บเขาจะคายประจุออกจาก C ตัวนี้หากไม่คายประจุออกมันจะเป็นไฟดูดเราที่ปลายปลั๊กไฟนั้นเพื่อนเขาก็เลยต้องมี R ตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับการทำงานของวงจรพวกนี้หรอกนะครับเป็นตัวคายประจุจากตัวนี้เพื่อป้องกันไฟดูด ในกรณีที่ว่าถอดปลั๊กมาแล้วเรามาจับตรงนี้แล้วไฟมันจะดูดเรานั่นแหละนะครับถ้าหากไม่มีนะพูดถึงเนาะ นะครับ ตัวนี้มันไม่ขาดนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับเพื่อนใช้งานได้แล้วนะเพื่อนนะมีไฟออกแล้วก็เสียงรีเลย์ลั่นนะครับ อ่า <laughs> นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นแบบนี้นั่นเพื่อน เรียบร้อยนะครับ จบเลยเนาะจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับเพื่อนแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับหากมีรอยไหม้จากมดขูดออกดีๆนั่นเพื่อนนะหากมีการ เกิดปัญหาที่ขา opto พยายามต่อลายวงจร opto ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมาทำในส่วนนี้นะครับนั่นเพื่อน การเช็คก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับมีการยืมไฟมาจากบอร์ดอื่นด้วย <laughs> นะครับอ่ะพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ